สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TTS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยค่ะ พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกและประวัติศาสตร์ไทยค่ะ วันนี้นะคะเรามีเอกสารวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ที่คุณผู้ฟังส่งมาให้เราเจาะลึกกัน
ใช่ครับ เป็นเรื่องการเปรียบเทียบเครื่องปั้นดินเผาจากสองวัฒนธรรมโบราณในจีน
ก็คือวัฒนธรรมเถาซื่อกับ Erlitou ตอนแรกที่อ่านหัวข้อเนี่ยก็คิดว่า เอ๊ะ มันดูเฉพาะทางมากๆเลยนะคะ
ครับ แต่พออ่านเข้าไปลึกๆแล้วเนี่ย มันน่าทึ่งมากนะ
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ เราจะมาดูกันว่าของที่ดูธรรมดาธรรมดาอย่างหม้อไหเนี่ย มันจะเล่าเรื่องที่สเกลใหญ่ขนาดการก่อร่างสร้างรัฐแห่งแรกของจีนขึ้นมาได้ยังไง
อืมันเหมือนกับการพยายามอ่านพิมพ์เขียวการสร้างชาติจากเศษกระเบื้องเลยนะครับ
โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ
และประเด็นที่น่าสนใจที่สุดในงานวิจัยนี้ก็คือการตั้งคำถามว่า เราจะอ่านเรื่องราวพวกนั้นได้ยังไง คือเครื่องปั้นดินเผาพวกนี้มันไม่ใช่แค่ภาชนะใส่อาหารนะ แต่มันคือบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้เลย
มันบอกเราได้ถึงโครงสร้างอำนาจ การเมือง หรือแม้แต่สังคมในยุคนั้นเลย
ใช่ครับ คำถามสำคัญก็คือ นักโบราณคดีเขาใช้วิธีอะไร ในการถอดรหัสข้อมูลที่ซ่อนอยู่ในนั้น เพื่อเปลี่ยนหม้อไหธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นกุญแจไขความลับของอารยธรรมที่ซับซ้อน
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า แนวคิดหลักที่เอกสารนี้ใช้เป็นเหมือนแว่นขยายส่องดูอดีต ก็คือสิ่งที่เรียกว่าความชำนาญเฉพาะทางด้านหัตถกรรม
หรือ craft specialize
ใช่ค่ะ ซึ่งจากที่อ่านมา มันเหมือนเป็นตัวชี้วัดความซับซ้อนของสังคมเลยใช่ไหมคะ คือถ้าสังคมไหนมีความชำนาญเฉพาะทางสูง ก็แปลว่าสังคมนั้นน่าจะมีความซับซ้อนสูงตามไปด้วย
ถูกต้องเลยครับ แต่จุดที่น่าสนใจมันลึกกว่านั้นอีกนะ คือประเด็นสำคัญมันไม่ใช่แค่การผลิต แต่คือวิธีการผลิตต่างหากครับ
อ๋อ วิธีการผลิต
ครับ เราต้องตั้งคำถามแบบนักสืบเลยว่า ใครเป็นคนทำ ทำกันเองในบ้าน หรือว่ามีโรงงานขนาดใหญ่ แล้วของที่ผลิตออกมาหน้าตาเหมือนกันเป๊ะลูกชิ้นไหม ที่เรียกว่า standardization
แล้วก็มีภาชนะบางประเภทที่สงวนไว้สำหรับคนบางกลุ่ม อย่างชนชั้นสูงโดยเฉพาะหรือเปล่า
ใช่เลยครับ คำถามพวกนี้แหละ
เข้าใจแล้วค่ะ คือมันช่วยให้เราเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น อย่างถ้ามีการผลิตแบบโรงงาน ก็แปลว่าต้องมีคนคอยจัดการ คอยควบคุมคุณภาพ
ซึ่งมันสะท้อนถึงโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ซับซ้อน
หรือถ้ามีภาชนะสำหรับชนชั้นสูงโดยเฉพาะ มันก็บอกถึงการแบ่งชั้นวรรณะที่ชัดเจนมาก
ใช่เลยครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงการควบคุมทางเศรษฐกิจของชนชั้นปกครอง การแบ่งลำดับชั้นทางสังคม แล้วก็กลยุทธ์ทางการเมืองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง
แล้วนักวิจัยเขาใช้วิธีไหนในการหาคำตอบพวกนี้คะ
ก็มีทั้งการดูหลักฐานโดยตรง อย่างการขุดหาเตาเผาโบราณ เครื่องมือต่างๆ กับหลักฐานโดยอ้อม ซึ่งส่วนนี้น่าทึ่งมาก คือการวิเคราะห์เชิงสถิติ เพื่อดูความสม่ำเสมอของรูปทรงและขนาดของเครื่องปั้นดินเผาจำนวนมากเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่กรณีศึกษาแรกเลยดีกว่า วัฒนธรรมเถาซื่อ
ครับ อยู่ในช่วงประมาณ 2,300 ถึง 1,900 ปีก่อนคริสตกาล
ในเอกสารบรรยายภาพไว้ว่า ที่นี่เป็นเมืองใหญ่ที่มีความซับซ้อนทางสังคมสูงมาก มีพื้นที่คล้ายๆพระราชวังด้วย
แล้วก็มีการแบ่งชนชั้นที่ชัดเจนแบบสุดขั้วเลยครับ เห็นได้จากหลุมศพของคนรวยกับคนจนที่แบบต่างกันราวฟ้ากับเหว
แต่ที่น่าแปลกใจที่สุดคือ สุดท้ายเมืองนี้กลับล่มสลายลงอย่างเป็นปริศนา
แล้วพอเราใช้แว่นขยายเรื่องวิธีการผลิตส่องเข้าไปดูที่เถาซื่อนะ เราก็เจอกับภาพที่น่าสนใจมากครับ
ยังไงคะ
ในแง่ของภูมิทัศน์การผลิตเนี่ย เขาพบแหล่งผลิต2รูปแบบที่อยู่ร่วมกันเลย
อ๋อมีสองแบบ
ครับ กลุ่มแรกคือเตาเผาที่กระจายตัวอยู่ตามบ้านเรือนทั่วไปเลย อันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นการผลิตในระดับครัวเรือน
ก็คือทำกันเองใช้กันเองหรืออาจจะแลกเปลี่ยนกันในชุมชนเล็ก
ใช่ครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งนี่แหละครับที่น่าสนใจ คือเป็นกลุ่มเตาเผาที่ตั้งอยู่นอกพื้นที่อยู่อาศัย ถูกจัดวางอย่างเป็นที่เป็นทาง ดูคล้ายกับโรงผลิตขนาดย่อมเลย
โอ้แปลว่าสังคมเถาซื่อไม่ได้มีแค่การผลิตในครัวเรือน แต่เริ่มมีการผลิตที่เป็นกิจจลักษณะมากขึ้นแล้ว
ถูกต้องครับ มีการผลิตหลายระดับควบคู่กันไป
โอเคค่ะ คือเราเห็นภาพการผลิตสองรูปแบบอยู่ด้วยกัน ทั้งแบบบ้านๆกับแบบที่เป็นโรงงานย่อมๆ มันดูผสมปนเปกันอยู่หน่อยๆนะคะ แล้วทีนี้เรารู้ได้ยังไงว่าชนชั้นสูงเข้ามาเกี่ยวข้องกับการผลิตตรงนี้ด้วยหรือเปล่า มีของชิ้นไหนที่เป็นเหมือนของกลางที่บอกว่านี่คือของที่ทำเพื่อชนชั้นสูงโดยเฉพาะไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบคือมี และชัดเจนมากด้วย
จริงเหรอคะ
ครับ ของกลางที่ว่านั่นก็คือเครื่องปั้นดินเผาเคลือบสี โดยเฉพาะสีแดงกับสีเหลือง ซึ่งเป็นของหายากและทำยากมากในสมัยนั้น
แล้วมันพิเศษยังไงคะ
ที่สำคัญคือเราจะพบภาชนะพวกนี้ เฉพาะในหลุมศพของชนชั้นสูงเท่านั้น ไม่เคยเจอในบ้านคนธรรมดาหรือหลุมศพชาวบ้านเลย
ว้าว นี่คือสัญลักษณ์แสดงสถานะที่ชัดเจนที่สุดเลย เหมือนกับบอกว่าฉันไม่ธรรมดานะ
ถูกต้องครับ พอเอามารวมกันงานวิจัยเลยสรุปว่า ชนชั้นสูงของเถาซื่อเข้ามาแทรกแซงการผลิต
แทรกแซง แต่ไม่ใช่ควบคุม
ใช่ครับคำนี้สำคัญมาก คือพวกเขายังไม่ได้คุมระบบการผลิตทั้งหมด แค่สั่งให้ช่างฝีมือทำภาชนะเคลือบสีพวกนี้ เพื่อใช้ในพิธีงานศพของตัวเอง
อ๋อ เหมือนกับว่าจ้างช่างฝีมืออิสระมาทำงานพิเศษให้เป็นครั้งคราว
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ ไม่ได้เป็นช่างหลวงที่ทำงานให้รัฐโดยตรง ดังนั้นโดยรวมแล้วระดับความชำนาญเฉพาะทางยังไม่สูงมาก และระบบเศรษฐกิจส่วนใหญ่ก็ยังอิงอยู่กับการผลิตในระดับครัวเรือนเป็นหลัก
ภาพของเถาซื่อที่ได้จากเครื่องปั้นดินเผา ก็คือสังคมที่มีชนชั้นสูง ซึ่งชอบอวดสถานะด้วยของหรูหรา แต่ยังไม่ได้ลงมาจัดการระบบเศรษฐกิจทั้งหมดด้วยตัวเอง
เหมือนการสั่งทำรถยนต์รุ่นพิเศษ แต่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของโรงงานผลิตรถยนต์ทั้งหมด
เปรียบเทียบได้ดีมากค่ะ แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวมันเข้มข้นขึ้นไปอีก เมื่อเราขยับมาดูวัฒนธรรม Erlitou ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ซึ่งนักวิชาการหลายคนมองว่า นี่แหละคือรัฐแห่งแรกของจีนของจริง
ใช่ครับ เป็นศูนย์กลางอำนาจขนาดใหญ่ที่ควบคุมอาณาบริเวณกว้างขวางเลยทีเดียว
แสดงว่าโมเดลแบบเถาซื่อคงถูกโยนทิ้งไปแล้วสินะคะ
ที่ชัดเจนมาก
แล้วมันต่างกันยังไงคะ
พอเรามาดูภูมิทัศน์การผลิตของ Erlitou สิ่งแรกที่น่าประหลาดใจคือ งานวิจัยพบเตาเผาน้อยมากในใจกลางเมือง ซึ่งตรงข้ามกับเถาซื่อโดยสิ้นเชิง
อ้าว แล้วเขาไปผลิตกันที่ไหนล่ะคะ หรือว่าคนในเมืองหลวงไม่ใช้เครื่องปั้นดินเผากันแล้ว
นั่นแหละครับที่น่าทึ่ง มันนำไปสู่สมมติฐานที่ว่า การผลิตเครื่องปั้นดินเผาของ Erlitou เป็นการผลิตจำนวนมหาศาล ในโรงผลิตเฉพาะทางที่ตั้งอยู่นอกเมือง
นอกเมืองเลยเหรอคะ
ครับ อาจจะเป็นชานเมือง หรือในพื้นที่ชนบท แล้วค่อยลำเลียงผลผลิตส่งเข้ามาในเมืองหลวงอีกทีหนึ่ง ซึ่งในเอกสารก็ระบุถึงแหล่งผลิตสำคัญที่ชื่อว่า หนานวา ที่ดูเหมือนจะเป็นฐานการผลิต เครื่องปั้นดินเผาสีขาวโดยเฉพาะเลย
เดี๋ยวสิคะ การตั้งโรงงานผลิตไว้นอกเมืองทั้งหมดนี่มันดูมีประสิทธิภาพก็จริง แต่มันไม่เสี่ยงไปหน่อยหรอคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ
ถ้าเกิดเส้นทางลำเลียงถูกตัดขาดขึ้นมา คนในเมืองหลวงก็ไม่มีภาชนะใช้กันพอดีสิคะ
แม้ในงานวิจัยจะไม่ได้ลงลึกถึงข้อเสียโดยตรงนะ แต่การที่รัฐกล้าทำแบบนี้ มันสะท้อนอะไรบางอย่างที่สำคัญมาก
คืออะไรคะ
นั่นคือความมั่นใจในอำนาจของตัวเองครับ การควบคุมเส้นทางคมนาคมและเมืองบริวารได้ทั้งหมด แสดงให้เห็นถึงอำนาจทางการเมืองและการทหารที่เข้มแข็งกว่าสมัยเถาซื่อมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
และที่สำคัญคือมันทำให้รัฐสามารถควบคุมคุณภาพและรูปแบบการผลิตได้อย่างเบ็ดเสร็จ ซึ่งมันเชื่อมโยงโดยตรงกับเครื่องปั้นดินเผาสีขาวที่เราพูดถึงนี่แหละครับ
ค่ะ แล้วเครื่องปั้นดินเผาสีขาวนี่มันพิเศษยังไงคะ ถึงกับต้องมีโรงงานผลิตโดยเฉพาะเลย
มันพิเศษมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ของใช้หรูหราอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงพลัง
เครื่องมือทางการเมือง
ครับ ชนชั้นสูงของ Erlitou ใช้ภาชนะบางประเภท โดยเฉพาะพวกภาชนะสำหรับดื่มในพิธีกรรม เป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจพิธีกรรมที่ถูกส่งต่อไปทั่วอาณาจักร
แพ็กเกจพิธีกรรม
และไฮไลท์ของแพ็กเกจนี้ก็คือเครื่องปั้นดินเผาสีขาวนี่แหละครับ ซึ่งทำจากดินขาวเคาลินที่หายาก ต้องเผาด้วยอุณหภูมิสูงมากทำให้ได้ภาชนะสีขาวล้วนที่ดูบริสุทธิ์และโดดเด่นมาก
ว้าว คือมันไม่ใช่แค่การส่งของขวัญไปให้หัวเมืองต่างๆ แต่มันเหมือนกับการส่งสัญลักษณ์ของอำนาจจากส่วนกลางไปด้วย
ใช่เลยครับ พอผู้นำท้องถิ่นได้รับชุดภาชนะสีขาวจากเมืองหลวง มันไม่ใช่แค่ได้ของสวยๆ งามๆ แต่มันเหมือนกับการได้รับธงหรือตราแผ่นดินเลย เป็นชิ้นส่วนของรัฐที่จับต้องได้
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ คุณสรุปได้ดีมาก มันคือเครื่องมือในการบูรณาการทางการเมือง เพื่อสร้างวัฒนธรรมร่วมกัน และสร้างความชอบธรรมในการปกครองของศูนย์กลางอำนาจ
แล้วอะไรเป็นเครื่องยืนยันแนวคิดนี้คะ
ก็คือความสม่ำเสมอของผลิตภัณฑ์ หรือ standardization ที่เราคุยกันตอนต้นไงครับ เพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ นักวิจัยเขาทำสิ่งที่น่าสนใจมาก คือเขาเอาภาชนะจำนวนมาก มาวัดขนาดอย่างละเอียด แล้วคำนวณค่าที่เรียกว่า ค่าสัมประสิทธิ์ความแปรผัน หรือ CV ค่าสัมประสิทธิ์ความแปรผัน ฟังดูเทคนิคมากเลยค่ะ พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
ได้เลยครับ ลองนึกภาพว่ามันคือ คะแนนความเหมือนก็ได้ครับ
คะแนนความเหมือน
ครับ ถ้าคะแนนต่ำมากๆ แปลว่าภาชนะทุกใบที่คุณกำลังดูอยู่ มันแทบจะเหมือนกันเป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว เหมือนออกมาจากโรงงานสมัยใหม่เลย แต่ถ้าคะแนนสูง ก็แปลว่าภาชนะแต่ละใบก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วผลออกมาเป็นยังไงคะ
ผลที่ออกมาก็ชัดเจนมากครับ เครื่องปั้นดินเผาของชนชั้นสูงใน Erlitou มีคะแนนความเหมือนต่ำกว่าของเถาซื่ออย่างมีนัยสำคัญ
โอ้ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงระดับการครอบคลุมการผลิตจากส่วนกลางที่สูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
ใช่เลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ คือวิทยาศาสตร์ข้อมูลมาช่วยยืนยันหลักฐานทางโบราณคดีได้ขนาดนี้เลย แล้วพอเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกัน สิ่งที่เครื่องปั้นดินเผาเหล่านี้กำลังบอกเราจริง ๆ คืออะไรคะ ถ้าเราวางมันเทียบกันหมัดต่อหมัด มันไม่ใช่แค่ว่าเครื่องปั้นของ Erlitou ดีกว่าใช่ไหมคะ แต่งานวิจัยกำลังจะบอกว่า ปรัชญาในการใช้อำนาจมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยหรือเปล่า เหมือนกับว่าฝ่ายหนึ่งเน้นอวดรวย แต่อีกฝ่ายกำลังสร้างชาติด้วยหม้อดินเผา
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพและแม่นยำที่สุดเลยครับ นั่นคือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดของงานวิจัยชิ้นนี้เลย
จริงเหรอคะ
จริงครับ การเปลี่ยนผ่านจากเถาซื่อสู่ Erlitou คือการเปลี่ยนผ่านจากการแทรกแซงของชนชั้นสูง ไปสู่การควบคุมเชิงสถาบันของรัฐอย่างเต็มรูปแบบ
ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
คือที่เถาซื่อชนชั้นสูงใช้เครื่องปั้นดินเผาเคลือบสี เพื่อแสดงสถานะและบารมีภายในเมืองของตัวเอง เป็นเรื่องของการแข่งขันกันเองในแวดวงชนชั้นนำ
แต่ที่ Erlitou มันไปไกลกว่านั้น
ใช่ครับ มันไปไกลกว่านั้นมาก ที่ Erlitou ชนชั้นปกครองใช้ชุดเครื่องปั้นดินเผา ในพิธีกรรมที่มีมาตรฐานเดียวกัน เพื่อสร้างและรักษาความเป็นรัฐที่ครอบคลุมอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล
มันไม่ใช่แค่ของโชว์อีกต่อไป
ไม่ใช่แล้วครับ แต่มันคือเครื่องแบบ คือสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียวกัน ระบบการผลิตของพวกเขาก็ซับซ้อนและแยกขาดจากการผลิตในครัวเรือนอย่างชัดเจน มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจในระดับรากฐานเลยครับ
และเครื่องปั้นดินเผาที่เคยเป็นแค่ภาชนะ ก็ได้กลายเป็นเครื่องมือหนึ่งของรัฐอย่างแท้จริง
ถูกต้องครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า จากการวัดขนาดและเปรียบเทียบรูปทรงของเครื่องปั้นดินเผาโบราณ เราจะได้เห็นพิมพ์เขียวของการสร้างรัฐในยุคแรกเริ่ม ที่ไม่ได้สร้างขึ้นจากกำแพงเมืองหรือกองทัพเพียงอย่างเดียว แต่ยังถูกสร้างขึ้นจากพิธีกรรมร่วมกัน ที่แสดงออกผ่านสิ่งของที่ดูเรียบง่ายอย่างถ้วยสำหรับดื่ม
และเพื่อต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าสนใจมากจากในเอกสารครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ในงานวิจัยระบุไว้ว่า ในช่วงปลายของวัฒนธรรม Erlitou ภาชนะสำริดที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิต เริ่มเข้ามาแทนที่เครื่องปั้นดินเผาสีขาวในฐานะของล้ำค่าสูงสุดของชนชั้นปกครอง
โอ้โห นั่นคือการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่อีกครั้งเลย
ใช่ครับ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้ให้เราว่า เมื่อสังคมมีอำนาจและซับซ้อนมากขึ้น วัสดุที่ใช้แสดงอำนาจนั้นจำเป็นต้องหายากขึ้น และควบคุมได้ยากขึ้นเสมอไปหรือไม่
อืม
การเปลี่ยนแปลงจากเครื่องปั้นดินเผาคุณภาพสูงสุด ที่ต้องอาศัยการจัดการระบบการผลิตที่ยอดเยี่ยม ไปสู่สำริดที่ต้องอาศัยการควบคุมเทคโนโลยีโลหะวิทยาขั้นสูง มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิวัฒนาการของอำนาจและเทคโนโลยีในรัฐยุคแรกเริ่มบ้าง
ลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ